สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็อยู่กับผมทาโร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้เล่นเป็นทางด้านของ วันเดอร์ ป่านะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เอ่อ ตอนนี้ผมได้ลองใช้ไมค์หูฟังในการอัดเสียงดูนะ ปกติเนี่ยผมยังไม่มีไมค์นะครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะ เอ่อ หาไมค์ดีๆ แล้วก็มาอัดเสียงพากย์เสียงให้มันสนุกมากขึ้นนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เออ ฝากคอมเมนต์หน่อยนะว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่านะ หรือว่า อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมตรงไหนบอกได้นะครับ โอเคไปดูกันเลยนะ เริ่มแรกเนี่ย ผมก็จะฟาร์มฟ้าไปจบ buff แดงนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะ ผมจะไม่ได้ฟาร์มแบบ อ่า เรียกว่าอะไร ไม่ได้ฟาร์มแบบห้าวมาก หรือแบบฟาร์มแบบ อ่า เพื่อมีแผนอะไรอย่างเงี้ย เราก็มักจะฟาร์มแบบปกตินะครับ ก็คือฟาร์มฟ้าไปจบ แดงแล้วก็ไป gank lane นั้นอะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ตรงกลางนะผมก็ทำการเคลียร์ wave ตรงกลาง แล้วก็ถ้าเกิด mage เดินมา tag ก็สามารถเดินมา tag ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่เหมือนตรงกลางนี้จะไม่จบนะครับเนี่ย <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็พยายามที่จะเล่นค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ฟาร์มตาม timing ของเราไปนะครับ คือจะบอกว่าตัววันเดอร์มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมมองว่า มันไม่สามารถเร่ง timing ได้ครับ มันต้องค่อยๆเล่น อ่า ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆฟาร์มไปนะ คือเมื่อไหร่ที่ตัววันเดอร์เร่ง timing นะครับ ทุกอย่างมันก็จะพังลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโฟกัส timing การฟาร์มของตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ดึงทางด้านของอารัมมานะ แต่เพื่อนเราก็ซูมได้นะ จังหวะนี้ผมต้องยอมเสีย ulti นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ ulti เนี่ยก็น่าจะไม่สามารถเก็บ kill ทางด้านของอารัมมาได้นะ พอไม่มี roam ฝั่งตรงข้ามเนี่ย buff มังกรก็น่าจะเป็นของเราแหละครับ เอ้ย ผมมีหยานดักด้วย แต่ผมก็ไม่เล่นนะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจฟาร์มต่อเลยแล้วกัน เอ่อ ด้านล่างนี่ลงไปเล่นเยอะนะ อ่า ผมเปิดทางหน้าของ Dark เลยแล้วกัน ก็มีโอกาสก็สามารถเก็บสอง buff ได้ก็ควรเก็บนะครับ มันไม่ได้เสียหายนะในการเก็บสอง buff นะครับ ตอนนี้ก็พยายามเก็บนะ เฮ้ย หยามโผล่มา เฮ้ย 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 แม่ง เฮ้ย <laughs> ใจหายแวบเลย คือเมื่อกี้ Dark เตะผมเฉยเลยนะ ไม่คิดเหมือนกันว่า Dark จะอยู่ๆจะเตะเราในนาทีนั้น ใจหายแวบเลยอ่ะ ก็ไม่มันก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ค่อยๆฟาร์มไปนะ อ่าผมจะขึ้นรองเท้าตีเร็วมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นการฟาร์มในช่วงต้นเกมนะ แล้วก็ สักพักหนึ่งผมก็อาจจะขายทิ้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปเกมนะ ตอนนี้ก็เกมทีมเราค่อนข้างนำนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมวิเคราะห์ draft ให้เพื่อนๆอีกนิดนึงแล้วกันนะผม เพราะว่าผมยังไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าเกมนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไงเนาะเอ่อในเกมนี้นะครับ ทีมเราเนี่ยมี ระยะการ poke ที่ดีกว่าทีมตรงข้ามมากๆนะครับ ทีมตรงข้ามเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเข้ามากดดันเพื่อนเราได้นะ อย่างเช่นอารัมเนี่ยกว่าจะเดินมาถึงก็อาจจะโดนยุ้ย poke หนักๆแล้วนะครับ ไหนจะมีเอลสุอีกอะไรอีกเนาะทำให้ตัวอารัมเนี่ยไม่สามารถเดินลึกได้ ทีนี้อพออารัมเดินลึกไม่ได้ ไม่สามารถ set up ให้กับ mage mage ของทีมเขาได้นะครับ ก็คือรอเดียวนะ ก็จะทำให้ทีมเขาเนี่ยไม่สามารถเดินเกมต้นเกมได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ ทีมเราก็เก็บมาได้เจ็ด kill แล้วนะครับ คือพอมันเป็นแบบที่ผมพูดใช่ไหม สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ อ่า ตัว ด้วงเนี่ยก็จะเล่นไม่ได้เนาะ ป่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะไม่สามารถออกมากดดันทีมเราได้ เพราะว่าทีมเขาโดนกดดันทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันมันไม่สามารถเข้ามาได้ เอ้ยจังหวะนี้เขาจะเอาผมจริงนะเนี่ย ดีนะที่ผมยังมี ulti นะครับ แล้วก็ กลายเป็นว่าซื้อฝั่งตรงข้ามมาแล้วก็เก็บอ่า kill ไปสอง kill กันนะครับ คือจะบอกว่าพอ draft มันไม่ดีใช่ไหมรูปเกมมันมันก็จะแย่ครับ แล้วตำแหน่งอื่นมันก็จะแย่ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสในเรื่องของการ draft มากขึ้นนะ เอ่อ คือ ผมก็ไม่ได้อยากจะแบบสอนขนาดนั้นนะนะ คือบางคนเขาก็อาจจะมีแนวคิดเป็นของตัวเองนะครับ แต่สำหรับผมสำหรับผมนะ คือ ผมให้ความสำคัญกับการ draft ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ รองลงมานั่นก็คือความสำคัญในการเล่นแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะจังหวะนี้เขาเข้าสุดนะ เฮ้ย โอ้โห ผมเห็นไฟตั้งนานแล้วแหละ ผมไม่คิดว่าเขายังจะมีจับอยู่ไง อ๋อโดนเลยนะครับเมื่อกี้ เป็นจังหวะที่ไม่น่าพลาดเท่าไหร่นะ เอาจริงๆ โอ้โห เป็นใครก็คิดว่าน่าจะจับไปแล้วอะ บอกแล้วล้อเลี้ยวชอบตัวช้าๆ ใช่ครับ <laughs> ล้อเลี้ยวก็ชอบตัวช้าๆนะ แต่เขา set up ยากไปหน่อยนะครับ จังหวะนี้ดวงว่าไงเพื่อน ไอ้ นี่ไง เฮ้ย ผมเกี่ยวได้วะ เฮ้ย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 เขาเขายังมี ulti อยู่อีกนะ โอ้โห จบครับ โดนปิด <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถือว่าแลกกับ jungle ฝั่งตรงข้ามมา ตอนนี้ก็เหมือนจะมี fight ตรงกลางอีกแล้วนะครับ ก็ ว่าไงเพื่อน เอ้ย วีโร่เราสุดตรงนู้นเลย แล้วก็เก็บอารัมมาได้ด้วย ตอนนี้ เอ้ย ดวงเข้ามาดื้อๆเลย อืม โอเค ตรงนั้นมีแวนการ์ดอยู่นะ ก็ดันเล่นต่อเลยแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์มต่อเลยแล้วกัน เอาจริงๆผมก็ยังพูดไม่เก่งมากนะ บางบางทีก็ยังพูดแบบ พูดผิดอ่ะ เออ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ก็อย่าแซวกันเยอะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดพูดผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะ ตอนนี้ผม เอ้ย ถ้าเกี่ยวโดน carry ฝั่งข้ามก็มีร่วงแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ร้าบาฟ้าฝั่งตรงข้ามมาได้นะ สถานการณ์แบบนี้เราก็น่าจะเปิดทางด้านของมังกรนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยสู้อะไรเราแทบไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ถ้าเกิดจะต้อง fight ตรงๆก็ลำบากแน่นอนครับ ถึงฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะได้ช็อตตีตื้นขึ้นมา ได้สกอร์ตีตื้นขึ้นมาก็ ก็ยังเกมตามค่อนข้างเยอะอยู่นะ จังหวะนี้ผมเจอดวงว่าไง ตอนนี้คือเขาไม่สามารถสวนอะไรเราได้แล้วอ่ะ ผมคิดว่าจะไปเก็บ dark อีกตัวหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็ต้องแบบ อ่า ต้นเกมเราเร็วกว่า ฟาร์มได้ไวกว่า จัดการได้ไวกว่า ก็ต้องพยายามจบในต้นเกมนะครับ เพราะว่า ถ้า carry ฝั่งตรงข้ามเกิดเนาะ เออ หยานเกิดนะ ทุกๆเกมมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพลาดนะ ใจเย็นๆแล้วก็เล่นพยายามจบเกมให้ได้นะครับ โอเค dark ตัวนี้ก็เป็นของเรานะ จริงๆรูปเกมแบบนี้ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเสียเปรียบมากๆนะเนี่ย ผมคิดว่าเรามีโอกาสจบได้ใน ในการปล่อย dark ครั้งนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน poke กดเยอะๆ ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เลยนะ อืม ผมกำลังฟาร์มนะ รอ dark เดินขึ้นมานะครับ ไม่รีบนะ แต่ตอนนี้เพื่อนเราก็เห็นไหมว่าเพื่อนเราอ่ะยุ้ยเดินกดตลอดนะ คือแล้วก็ไอทาร่านี่ก็ซื้อ skill ให้ตลอดนะครับ แต่จังหวะนี้มี fight นัวเกิดขึ้น ผมก็มาเก็บทางด้านของหยาไม่ได้ก่อนเลย แล้วจังหวะนี้เกี่ยวคีไปต่อ skill ไปเราก็จะ ulti เอ้ย อ๋อมีจับอีกแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ เพื่อนคิดเหมือนผมไหมว่า อาราม fight มาขนาดนั้นเลือดขนาดนั้นแล้วทำไมยังมีจับอยู่อีกอะยังไม่จับใครอีกเหรอ ได้ แต่แบบนี้ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะแพ้ไปเลยนะเนี่ย ก็โอเคครับ ถือว่าเล่นกันได้ดีแล้วก็ทำกันได้สวยนะ ก็วันเดอร์ก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดอะไรมากเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่วันเดอร์ใช้งานได้ดีนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ ที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเสียงมันโอเคหรือยังนะครับ ถ้าเสียงยังไม่โอเค เดี๋ยวจะหาวิธีปรับไปเรื่อยๆนะ ก็สำหรับใครที่กดติดตามหรือว่าดูช่องของผมบ่อยๆ ก็ อดทนหน่อยนึงนะครับกำลังปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เอลสู เอ็ม วี พี ไปนะครับ ผมก็เล่นไปตามรูปเกมนะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ หน้าที่หลักก็เป็นเอลสูกับทางด้านของ ยู เอ นั่นแหละ คือเป็น comp poke เนาะ ตอนนี้ โอเคครับ ยังไงขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย